ครับก็จะเป็นตัว DJI Mini สาม Pro Single นะครับ แล้วก็เพิ่มก็คือตัว Memory Card ตัว Extreme Pro นะครับ อันนี้จะเป็นของใหม่ที่ยังไม่แกะซีลเลยนะฮะ ตัวนี้คือ Serial Number นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแกะซีลเนาะ เพราะว่าเราจะได้ เอามาชาร์จก่อนนะ ก็ อันนี้สกอตเทปนะครับ แกะ เปิดมานะตัวซิงเกิลก็จะมี ตัว <coughs> อันนี้ตัวลำโดรนนะครับ ขอดูสภาพนิดนึงนะครับ ปึ๊บ โอเค โอเคสภาพไม่มีริ้วรอยนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นตัวรีโมท อาร์ ซี นะครับรีโมท อาร์ ซี ก็คือจะมีจอในตัวนะครับ จอในตัวโอเค กดก็มีไฟขึ้นนะ แล้วก็แต่ว่านี่เดี๋ยวชาร์จก่อนเนาะ แล้วก็ในกล่องก็จะมี ตัว <coughs> นี่ก็จะเป็นกล่องนี่นะ สายชาร์จนะสายชาร์จตัวรีโมทใบพัดสำรองนะครับตัวสกรูเอาไว้ขันใบพัด แล้วก็ manual นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ก็จะอยู่ ในตัวลำโดรนนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็น หนึ่งก้อนเพราะตัวซิงเกิลจะมีแค่ก้อนเดียวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเช็คดูว่านะ ตัวแบตเตอรี่ มีไฟหรือเปล่านะครับกด ยังไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวตัวแบตเตอรี่นี้ต้องชาร์จ นะครับ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรละ เพราะตัวซิงเกิลจะมีแค่นี้ฮะ ข้อดีก็คือว่าเดี๋ยวจะเป็นรีโมท อาร์ ซี แล้วก็เดี๋ยวจะไป ชาร์จเพื่อเอาไว้สำหรับออกภาคสนาม นะครับ